ห้า ขั้นตอนจองออนไลน์ง่ายๆ มาดูกันเลยจ้า
ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ
สามารถทักเพจขายรถ อีซูซุทุกรุ่นได้เลยจ้า หรือจะโทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะคะ แอดไลน์มาก็ได้จ้า หรือใน YouTube เราก็มีนะคะ
ขั้นตอนที่สองค่ะ
รายละเอียดกับพนักงานขายแล้วสามารถเลือกโปรที่ถูกใจได้เลยนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้าบัญชีบริษัทได้เลยค่ะ ปลอดภัยหายห่วงจ้า
ขั้นตอนที่สามค่ะ
ไฟแนนซ์จะโทรนัดให้ลูกค้าเตรียมเอกสารประมาณนี้เลยค่ะ
ขั้นตอนที่สี่ค่ะ
ลูกค้าสามารถนัดไฟแนนซ์ไปเซ็นสัญญาที่บ้านก็ได้นะคะ ในกรณีที่ไม่สะดวกมาโชว์รูมค่ะ
ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ลูกค้ารอรับรถที่บ้านได้เลยจ้า สนใจรุ่นไหนทักมัดมานะคะ